สวัสดีครับเพื่อนๆทุกคนนะครับ พอดีผมขี่รถไก่มาถนนเส้นนี้นะครับ เป็นพื้นที่ของตำบลนาโกนะครับอำเภอป่าติ้วจังหวัดยโสธร พอดีผมเห็นพญานาคนะครับ สวยงามเลยทีเดียวอยู่ข้างทางนี่แหละ อยู่วัดป่าบ้านหนองคุณนะครับน่าจะเป็นวัดป่าบ้านหนองคุณ สวยงามอีหลีครับ ตามไปชมกันไกลๆเลยครับผม โอ้ยสวยงามอีหลีครับ มองมาแต่ไกลๆ ผมขี่รถผ่านมาพี่น้องเอ้ยเลยมาเห็นพญานาค ก็เลยอยากให้ท่านได้ชมกันนะครับ พญานาคสองตนโอ้ยงามครับพี่น้องเอ้ย พาสวยว่าไกลๆครับ งามเป็นงาม สูงนะครับ สูง เป็นพญานาคที่สวยงามเลยทีเดียวนะครับ ย่างมาเบื้องด้านหลังครับผม โอ้ยฝีมือ การปั้นพญานาค สุดผมถือว่าสุดยอดนะครับ
ชมบารมีเด้อพญานาคเอ้ย
ถือว่าสุดยอด สูงครับ งาม บอกได้คำเดียวเลยว่างามงามครับ ด้านหลังก็จะเป็นบ่อปลานะครับ เป็นบ่อปลาคาร์ฟ
แม่ย่าตัวนั้น
นี่ก็จะเป็น ตากับยายนะครับ ด้านหลังนะครับ ไปแวะมาเส้นทางเส้นนี้ก็แวะชมหน่อยนะครับ อยู่อำเภอนาโกประมาณ อ่าคิดว่าเป็นอำเภอนาโกนะครับผมผ่านมานี่ ไว้ตำบลนาโกนะครับ อำเภอป่าติ้วนะครับ ถนนเส้นนี้อยู่ติดถนนเส้นนี้แหละครับ สวยงามสวยงามครับ เห็นสิ่งงามๆก็เลยมาให้พี่น้องได้ชมกัน นะครับ ถ่ายมา สุดยอดอีหลีครับผม อลังการงานสร้างอีหลี โอ้ยสวยงามครับบอกได้คำเดียวว่าสวยงาม นี่ครับบริเวณ น่าจะเป็นตลาดนะครับ น่าเป็นตลาดนะครับบริเวณนี้มี เพิ่งมีเตียง ให้ ทุกคนได้นั่งกันนะครับมี นี่ครับ มีงูนะครับเกี่ยวอยู่บนเสานะครับนี่ สำหรับคลิปนี้จบลงแค่นี้นะครับคลิปหน้าพบกันใหม่สวัสดีครับผม